สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มจะมาชวนทุกคนทำหมี่กะทินะคะ ซึ่งหมี่กะทินี่ปุ้มก็เคยทานตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าภาคอื่นจะมีเหมือนที่ภาคอีสานไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะคะ หมูสับ แล้วก็น้ำตาล ถั่วลิสงนะคะตำให้หยาบๆนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ แล้วก็เป็นกะทินะคะ ปุ้มใช้ของอร่อยดี แล้วก็มีไข่ไก่4ฟอง แล้วก็มีกระเทียมนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะไปเจียวให้หอม แล้วก็ปุ้มใช้เป็นเส้นจันทร์นะคะ เส้นจันทร์แห้งที่นี่ไม่มีเส้นสดนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำ10นาทีค่ะ แล้วค่อยไปลวก เดี๋ยวปุ้มจะเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันไป ก็เอากระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ มาเจียวให้หอม ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลาง สีประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเหลืองต่อนะคะ นี่ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตักแยกไว้นะคะ แยกกระเทียมเจียวไว้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำราดหมี่กะทิกันนะคะ เดี๋ยวใส่เป็นกะทิลงไปก่อนสักครึ่งนึง ใช้เป็นไฟกลางผัดนะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นพริกแกงเลยค่ะ เดี๋ยวผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะคะ ตอนนี้พริกแกงก็หอมแล้วนะคะ แล้วก็กะทิก็เริ่มแตกมันแล้ว เดี๋ยวปุ้มจะใส่หมูสับลงไปนะคะ จริงๆไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ หมูสับ แต่อันนี้ปุ้มแบบซื้อมาแล้วเนาะ มันก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกก็เลยใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนหมูเขาสุกดีนะคะ เดี๋ยวเพิ่มน้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็จะปรุงรสละเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่เป็นน้ำตาลลงไป แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ หวานพอประมาณ ไม่หวานมาก ต่อไปก็ใส่เป็นเกลือนะคะ ใครจะใส่น้ำปลาด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าปุ้มไม่ใส่เนาะ กะทิแตกมันดีมาก ต่อไปก็ใส่เป็นถั่วลิสงบดนะคะ ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าชอบ <laughs> คนนิดนึง ต่อไปปุ้มก็จะเอาเส้นที่แช่ไว้นะคะ มาลวกนะคะ คนนิดนึง เส้นก็จะได้ไม่ติดกัน เดี๋ยวทดสอบดูนะคะ นิ่มแล้วค่ะ ลวกไม่นานค่ะ ประมาณ2นาทีได้เลย เราใส่เส้นตอนที่น้ำมันเดือดแล้วนะคะ ลวกแป๊บเดียว เดี๋ยวปุ้มจะเอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างเอาน้ำแป้งของเขาออกนะคะ เส้นจะได้ไม่เหนียวติดกันเนาะ แล้วค่อยเอาไปคลุกกับกระเทียมเจียวนะคะ ต่อไปปุ้มจะเอากระเทียมเจียวนะคะ ที่เจียวไว้มาคลุกนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็เส้นของเขาจะได้ไม่ติดกัน เดี๋ยวใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ น้ำมันที่เราเจียวกระเทียม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดจานเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ทานคู่กับผักกะหล่ำแล้วก็สะระแหน่นะคะ เข้ากันดีมาก